ตายไปเป็นเปรตลบเรื่องเล่าเขย่าขวัญ เรื่องผีเปรตนี้เกิดขึ้นนานแล้ว เป็นเรื่องของญาติผู้ชายห่างห่างฉันอีกที เรื่องนี้ขอไม่ใช้ชื่อจริงของคนที่ตายไปแล้วกลายเป็นผีเปรต เราให้ชื่อสมมุติว่าหมอโท ญาติของฉันเล่าให้ฟังว่า เมื่อหมอโตยังมีชีวิตอยู่ ในหมู่บ้านชนบทของจังหวัดในภาคอีสานแห่งหนึ่ง หมอโตนั้นเป็นหมอโบราณ รักษาได้ทุกโรค เป็นไข้ โรคกระดูก ผีเข้า โรคที่คนถูกทำคุณไสยทุกโรคก็คือโรคโบราณ หมอโทรเป็นผู้รักษา จะหาย หรือไม่อยู่ที่ดวงชะตาของคนไข้ หมอโทรเป็นผู้ที่ผู้คนทั้งในหมู่บ้าน และนอกหมู่บ้านในจังหวัด และจังหวัดใกล้เคียงนับถือกันมาก ไม่ว่าใครเจ็บป่วย หรือโดนคุณไสยก็ไปหาหมอโท โดยมากหายแทบทุกราย จึงมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนนับหน้าถือตา สมัยนั้นใครพูดถึงหมอโตจะต้องร้องอ๋อทุกรายไป วันวันหมอโตแทบไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะมีคนไข้มาก หมอปัจจุบันยังมีน้อย และเข้าไม่ถึงตามชนบท อีกอย่างบ้านของหมอโตใหญ่โตสมชื่อ หมอโทรเป็นผู้มีอันจะกิน ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงิน คนไข้ คนถูกผีเข้า คนถูกเขาทำคุณไสยไปพักบ้านหมอโตได้อย่างสบาย ทางที่จะไปบ้านหมอโตไม่สะดวก ถ้าไม่เดินไปก็ต้องใช้เกวียน หรือใช้เลื่อนให้ควาย หรือวัวลากอีโลโคลเคลกไปตลอดทางจนถึงบ้านหมอ สมัยนั้นตามชนบทยังไม่มีรถจักรยานถีบ และรถจักรยานยนต์เหมือนสมัยนี้ ถนนก็ไม่เรียบร้อยด้วย จึงไปมาไม่สะดวก แต่คนไข้ทุกคนก็ชอบไปหาหมอโท ทั้งที่ทางลำบากก็ต้องทน เพราะหวังหาย หมอโตใจกว้างโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือคนเสมอ แต่ชอบเล่นไสยศาสตร์ทั้งทำไสยเวททุกชนิด คนที่ไปขอให้หมอโตทำคุณไสยในทางไม่ดี แกจะไม่ทำให้ จะทำให้เฉพาะที่ถูกที่ควรเท่านั้น ใครจะไปให้หมอโทรักษา จะขอพักบ้านหมอโตได้ แต่ต้องเอาอาหารไปหุงหารับประทานเอง จะรับประทานของหมอไม่ได้ หมอโตบอกว่า กินอาหารของหมอเหมือนกินหมอเข้าไปด้วย รักษาไม่ได้ ทุกคนที่ไปหาหมอโตจึงต้องเอาอาหารไปรับประทานเองทั้งนั้น ส่วนเรื่องค่ารักษานั้นต้องยกครูครั้งละหนึ่งสลึง เมื่อคนไข้หายแล้วก็สุดแล้วแต่จะสมนาคุณ หมอโตไม่เรียกร้องเงินทอง บางคนมีเงินก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย บางคนไม่มีเงินก็ไม่ต้องให้ หมอโตไม่ว่าเพราะหมอโตใจดีอยู่แล้ว โดยมากที่ไปให้หมอโทรักษาจะสมนาคุณทุกคน หมอโตชอบเลี้ยงผี เลี้ยงกุมาร ผีพราย ผีตายโหง ใครจะหยิบของอะไรของหมอโตก่อนได้รับอนุญาตไม่ได้ หรือถ้าขโมยของจะโดนผีกุมาร ผีพราย เขกหัวแรงหัวแรงทันที จนกว่าจะวางของนั้นคืน ไม่เฉพาะของในบ้าน ของนอกบ้านก็เหมือนกัน เช่น ข้าวในนา หรือพืชไร่ ถ้าขโมยขนจะถูกตี และหาทางออกจากบริเวณนั้นไม่ได้ จนกว่าหมอจะมาถึงไร่ และนา และอภัยให้ ทุกครั้งที่คนชอบทดลอง หรือขโมยก็โดนตีทั้งนั้น หมอโทรอายุยืน อยู่จนแก่ถึงได้ถึงแก่กรรมไปเอง เมื่อหมอถึงแก่กรรมแล้วไสยศาสตร์ก็เสื่อมลง ผีกุมาร ผีพราย จึงได้ออกจากบ้านไปผุดไปเกิด หมอโตชอบเล่นไสยศาสตร์ ไสยเวท จึงมีบาปติดตัว ถึงแม้ทำบุญก็ยังมีบาป ตายแล้วกลายเป็นผีเปรต พอตกกลางคืน คนในหมู่บ้านจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเปรตหมอโตแทบทุกคืน คนในหมู่บ้านนั้นกลัวกันมากๆถึงเวลากลางคืนไม่มีใครกล้าออกไปไหนคนเดียว ถ้าจำเป็นจริงๆต้องชวนเพื่อนไปกันหลายๆคน บางทีลูกหลานหมอโทรก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หมอโตเคยเข้าสิงคนในหมู่บ้าน เหมือนกับที่เขาเรียกว่าผีเข้า แล้วว่าลูกหลานทำบุญให้น้อยเกินไปไม่พอกิน ลูกหลานหมอโตจึงได้ทำบุญกรวดน้ำไปให้เสมอ หลังจากนั้นไม่นาน เปรตหมอโทรก็หายไปจากหมู่บ้าน ลูกของหมอโตได้ไปหาที่ทรงเจ้าดูว่าเปรตหมอโทหายไปไหน เจ้าทรงก็บอกว่า เปรตหมอโตไปหากินแถวโรงพยาบาล ขอไม่ออกชื่อโรงพยาบาลเพราะว่าในโรงพยาบาลมีของให้หมอโตกินอย่างอิ่มหนำสำราญ คนป่วยที่โรงพยาบาลมีมาก ญาติคนป่วยได้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผีสางในโรงพยาบาล ให้ช่วยคนป่วยหายเร็วๆเมื่อคนป่วยหายแล้ว ญาติของคนป่วยจะได้นำเอาอาหารมาตั้งไหว้แก้บน ในเขตโรงพยาบาลเปรตหมอโตได้กินอิ่ม ถ้ามีหญิงมีครรภ์แก่ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลนี้ รู้เรื่องเปรตหมอโท ญาติของคนไข้จะบนเปรตหมอโตว่า ขอให้คลอดลูกง่ายๆเมื่อคลอดแล้วแข็งแรงจนหมอให้กลับบ้านแล้ว ก่อนกลับต้องนำอาหารไปไหว้เปรตหมอโท บางรายเมื่อคลอดแล้วกลับบ้านโดยไม่ได้นำอาหารไปไหว้เปรตหมอโท พอถึงบ้านเด็กที่เกิดใหม่จะตัวร้อนเป็นไข้ทันที อาจจะถึงแก่ชีวิตก็ได้ บางรายยังโชคดีไม่เป็นไร บางคนไม่ได้บนก็คลอดลูกยาก ญาติของฉันได้ไปคลอดลูกคนโตที่โรงพยาบาลนี้เมื่อพอพานสอสาลา สองสี่เก้าสาม หลังจากแข็งแรงแล้วหมอที่โรงพยาบาลให้กลับบ้านได้ โดยไม่ได้นำอาหารไปไหว้เปรตหมอโท เพราะไม่ทราบเรื่องเปรต เมื่อกลับถึงบ้านลูกก็ตัวร้อนไม่สบายทันที เด็กเอาแต่ร้องอย่างเดียว เพื่อนบ้านมาเยี่ยม และเล่าเรื่องเปรตหมอโทให้ฟัง ญาติฉันเมื่อทราบเรื่องจึงนำอาหารไปไหว้ และขอขมาต่อเปรตหมอโท ลูกก็หายตัวร้อนทันที โดยไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนมารักษา ต่อมามีคนสร้างศาลให้อยู่ในโรงพยาบาลนั้น แต่ญาติไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง เปรตหมอโตได้อยู่ที่ศาลานั้นตลอดไป ศาลนั้นปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ แต่เปรตหมอโตยังจะเฮี้ยนอยู่ หรือไม่ก็ไม่ทราบ อาจจะไปผุดไปเกิดแล้วก็ได้ เพราะไม่ได้ข่าวอีกเลย